ดูดวงชาวราศีสิงห์ ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรครับชาติก่อนสู้มามากดวงชะตาเป็นนักรบเก่าเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญจะเจริญรุ่งเรืองพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านล้วนแล้วแต่ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ การที่ท่านจะได้พบเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้ตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทอง เหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งม้าพยอง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดฟ้าผ่า The Tower เปียง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดวงชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้นนะผมอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงตกตำแหน่ง Justice กฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎวิญญาณมี ครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องอยู่ให้เป็น นะผมมีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้มันเกิดความเร่าร้อน ร้อนแรงด้วยบุญกุศลวาสนาร้อนแรงด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมการที่ท่านจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆให้ไปแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาคือไล่สิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้นก่อน ถึงจะดี นะผมเหมือนกับดวงชะตาของคุณได้แบกโลกไว้ทั้งใบรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแจ้รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินข้าพเจ้าไปทำอะไรให้เขาหรือยังไง นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในโชคชะตาดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายการประดิษฐ์ประดอยการลี้เริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่องแสงตะเกียงทองเป็นเรื่องใหญ่สำหรับโชคชะตาดวงนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องหาโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งร้ายๆไม่เอานะผมเอาเฉพาะสิ่งดี นะผมเรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้องเฉลิมฉลองและเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ นะผมใช้ชีวิตให้มีความสุข ให้มีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายการประดิษฐ์ประดอยการลี้เริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักในดวงชะตาท่านควรที่ต้องสังเกตคิดพินิจไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องงานแต่งงานข่าววิวาห์ข่าวมงคลชีวิตนี้ความรักยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ทิ้งไม่ได้ครับผมถ้าไม่มีรักจะแย่ ครับไม่ได้แปลว่าต้องคู่รักนะครับมีรักหมายถึงรักพ่อรักแม่รักใครก็ได้ รักแฟนก็ได้นะครับการแลกเปลี่ยนเงินทองบารมีวาสนาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ในแวดล้อมของแห่งการเงิน ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต ครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า The Sun มันเกิดปักธงรอออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Mini Cooper Lamborghini Ferrari ครับผมออกมาจอดเลยรถใหม่ป้ายแดง ครับผมในโชคชะตาของท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องสังเกตนะผมเขาเรียกว่าไม่เจ็บซ้ำสอง นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนั่งนะครับผมอยู่ด้วยดวงชะตาเราเรียกว่าพระอาทิตย์ดับอัสดงเมื่อไหร่ ดวงชะตาของท่านจะรู้สึกมืดนะผมรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าดวงชะตาท่านเป็นแบบนั้นทำยังไงครับหลบหลีกเข้าบ้านปิดประตูให้มิดชิด นะผมเมื่อพร้อมก็ออกมา ถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งออกมาเดี๋ยวจะโดนกลั่นแกล้งเหยียบย่ำให้จมดินต้องอยู่ให้เป็นในเมื่อเรื่องราวต่างๆมันต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมองการไกลถึงอนาคต รู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งม้าพยอง นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาท่านอาจจะรู้สึกว่าโชคชะตาของท่าน ตกตำแหน่งได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่า นะผมสิ่งดีๆกำลังจะประเดประดังสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมมีใครกระซิบบอกกล่าวเล่าสิบกระซิบข้างหูตัวท่าน ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่แต่ว่าก็ต้องคุ้นคิดนะครับผมทุกเรื่องไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ท่านควรที่ต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมตกตำแหน่งการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามันจะเกิดความคล่องตัว เกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร นะครับโลกนี้มันโหดร้าย นะผมเรื่องราวต่างๆสำหรับดวงชะตาของท่านท่านห้ามดื้อเด็ดขาดนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนหรือว่าอย่าขัดหรือว่าอย่าดึง นะครับกลั่นแกล้งในโชคชะตาถ้ามีอะไรเราก็ปล่อยไปตามน้ำถึงจะดี เตรียมตัวแสงสว่างเฮลั่นรับทรัพย์ทำตัวให้เหมือนเด็กกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาตกตำแหน่งตั้งครรภ์ไม่ได้แปลว่ามีลูกนะตกตำแหน่งตั้งครรภ์ถึงบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นนะครับตั้งครรภ์นะครับบกประสบความสำเร็จมีลูกรักอย่างเช่นธุรกิจการงานการเงินก็ได้มีลูกรักอย่างเช่นรถยนต์ก็ได้นะจะได้ออกรถใหม่ป้ายแดงมีสิ่งดีๆเข้ามา ประเดประดังนะครับผมเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารอท่านอยู่แล้วนะครับผมติดหนี้อะไรไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมก็ต้องระวังพูดคุยเจรจาต่อรองให้ดี นะครับผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิด นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง ครอบครัว10ถ้วยครับเขาเรียกว่าโอกาสจะเข้ามาเยอะแยะมากมาย ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาครับประเดประดังเข้ามา ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมีการชิงไหวชิงพริบ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาแบบนี้ใกล้ไข่ธรรมดาที่ไหน นับถือดาบตั้งขึ้นปาดปานนะก็แปลว่าในโชคชะตามีเกณฑ์ตัดสินใจ อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตกตำแหน่ง3เหรียญด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้มองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จตกตำแหน่ง Empress ดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับโลกนี้มันเป็นแบบนี้แหละ แล้วผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks ให้หัวใจหมอซันได้ Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ